คุณผู้ชมสังเกตเห็นไหมคะว่าช่วงนี้เรามีการรายงานข่าวเกี่ยวกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดเรื่องของ PM 2.5 อีกหนึ่งเรื่องคือเรื่องของการกวาดล้างยาเสพติดค่ะแล้วช่วงนี้ยาเสพติดทะลักอย่างต่อเนื่องนะคะล่าสุดตำรวจปราบปรามยาเสพติดสกัดจับสามีภรรยาคู่หนึ่งขับรถหนีค่ะหนีจนควันขโมงเพราะข้างในมียาบ้าถึง12ล้านเม็ดแต่สุดท้ายหนีไม่รอดรถไปชนกับเสาไฟฟ้าค่ะ
เฮ้ย ลงไป ลงไป ชนละชนละชนท่วงแน่ ชนเทรลเลอร์ละ อยู่ละ ในรถมีอะไร ยาอะไรอ่ะ เอามาจากไหนเอามาจากไหน ไม่ได้หนูเอามาจากไหน
ที่ต้องหนีขนาดนี้เพราะว่าข้างในมียาบ้าถึง12ล้านเม็ดค่ะแล้วหนีกันแบบควันขโมงไปหมดนะคะซิ่งหนีสุดชีวิตนี่เป็นนาทีที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดสกัดจับเรื่องของการลำเลียงยาเสพติดไล่ล่ากระบะตู้ทึบในอำเภอวังน้อยที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาหลังการข่าวแจ้งมาว่ารถกระบะคันนี้ค่ะลักลอบขนยาบ้าล็อตใหญ่ข้ามโขงมาจากนครพนมหวังว่าเดี๋ยวจะเข้ามากระจายในพื้นที่ชั้นในทีนี้จากภาพเราจะเห็นว่าผู้ต้องหาเป็นสองสามีภรรยาที่นั่งมาด้วยกันตัวสามีเป็นผู้ขับเนี่ยก็คือพยายามจะเร่งเครื่องหนีจนควันขโมงควันดำไปหมดค่ะแล้วเฉี่ยวชนกับรถของประชาชนเขาไปทั่วแถมยังปาดซ้ายปาดขวาหม้อน้ำแตกจนฝากระโปรงหน้าเนี่ยเปิดขึ้นมาตีมาที่กระจกหน้าก็แล้วยังไม่หยุดพยายามจะขับหลบหนีการจับกุมต่อสุดท้ายไม่รอดค่ะพี่บ๊อบรถกระบะคันนี้พุ่งชนกับเสาไฟฟ้าจนรถไม่สามารถไปต่อได้ค่ะ โดยนายธีรพัฒน์พร้อมกับภรรยานางสาวนงนุชผู้ต้องหาเล่าว่าเดิมมีอาชีพส่งพัสดุเอกชนก่อนเปลี่ยนสายงานจากขนพัสดุมาส่งยาบ้าแทนครั้งนี้ขนยาบ้ามาทั้งหมด12ล้านเม็ดค่ะขนมาจากริมฝั่งโขงที่นครพนมก็กะว่าเดี๋ยวจะไปส่งที่พระนครศรีอยุธยาได้รับค่าจ้างครั้งหนึ่งคือ 50,000 บาทพอไปตรวจสอบย้อนหลังปรากฏว่าลักลอบขนแบบนี้มาแล้วไม่ต่ำกว่า4ครั้งค่ะ
โอ้โหไม่ต่ำกว่า4 ครั้งครั้งนี้เป็นล้านเม็ดเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ดังนั้น คุณธีรพัฒน์เนี่ย
ทาง ค่ะ
ได้ทำร้ายประเทศไทยแล้วก็เอายาบ้าเข้าสู่พื้นที่ต่างๆมาโอ้โหไม่ต่ำกว่าหลายล้านเม็ดเลยทีเดียว
ล่าสุดทางตำรวจนะคะพลตำรวจโทคีรีศักดิ์ตันติวัชชัยผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดบอกว่าแก๊งค้ายาแก๊งนี้ปสเนี่ยเขาตามมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วแล้วก็เคยถูกหลอกด้วยนะคะคือตีรถเปล่าแต่ว่ารอบนี้ไม่รอดค่ะ